นี่ไงนะมันก็อยู่ปะ นี่ไง
เอาก็คือมันมีมานานแล้วถูกไหมครับพี่
มีมานานแล้วครับมีตั้งแต่ประมูลรอบแรกแล้วครับ
แล้วก็พี่เกตขายขายฟอร์ดเหรอ
ใช่ครับขายไปเพราะว่ามัน มันมันก็อย่างเงี้ย
ทิปหนึ่งบาท
เข้าใจวงวงมันกว้าง
วงมันกว้างไปมันกว้างไป
น่าจะให้เขานี่หน่อย
มันต้องเป็นวงแคบอะ
เขา
ต้องเป็นแคบวง
ต้องเป็นวงแค่เนี่ยเออเหมือน
ครับพี่เปา
เขาคุยกันอยู่เนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องฟอร์ดกับประเด็นเรื่องขายคืนเนี่ยในประเทศกับ
เราไปฟัง
ได้ไปฟังได้ไปฟังได้
ผมขายไปแล้ว
ทำให้กระจ่างไปเลยครับเนี่ยเขามาก็คุยให้กระจ่างไปเลยครับเขาได้ไม่มีนี่ไงไม่มีข้อกังขาอะไร มันไม่ใช่แก๊งนะไม่ใช่ทำแก๊งแรกครับมันทำมันมันมันขายกันมานานแล้ว
ขายกันมานานแล้วครับ
นั่น
งั้นสมมติถ้าแบบรอบหน้าอะไรมันก็ได้ใช่ป่ะล่ะพี่เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็มันก็หักอ่ะมันก็โดนหัก
ไปแล้วใช่มันมันจะคุ้มปะล่ะ
สมมติเออสมมติผมจะขายเออมันโดนหักมันก็ไม่คุ้มอยู่ดี
ถ้าเราว่าคุ้มก็ทำ
ทุกเรื่องนี่เป็นประเด็นจริงๆนะ
เท่านั้นเอง
กูก็ไม่เข้าใจว่าเวรกรรมส้นตีนอะไรถึงมันเกิดประเด็นได้ทุกเรื่อง
ได้ได้ฟอร์ดคืนไปสามล้านเก้าไม่ใช่หรอใช่ปะ
story ก็มีประเด็น
พี่
ประมูลรถก็มีประเด็น
พี่พี่ขายไปนานแล้วใช่ไหมไอ้
กูก็งงงงมึงเข้าใจกูไหมมึงเข้าใจกูไหมกูไม่ได้โทษใครนะแต่มึงเข้าใจกูไหมกู
แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์อะไรใช่ปะ
ประเด็นจริงๆนะ
เปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้แบบหมายถึงว่าหักไป
ขอฟังก่อน
โดนหักสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เหมือนเดิม
สี่สิบครับ
ขอฟังก่อน
ผมซื้อมาแค่สิบล้านเอง
ผมว่าก็เข้าใจแล้วครับงั้น
พี่เปาก็ พี่เปาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเรื่อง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 ประมงประมูลอะไร
ประมูลแรกๆเลย
เข้าร้านมั้ง
พี่เปาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเอาจริงกูโง่ ฮะวันนี้ฝันกูเป็นจริงแล้วไอ้เฮีย
แบบประมูลรถแพงมามันก็ไม่กล้าขายอ่ะ
เนี่ย
มันมันมันเพียงแค่ฟอร์ดเรามันถูกแค่นั้นเองเลยเลิกขาย
มาละเรื่องอะไรนะพี่เบิร์ด
พี่เปาพี่เปาผม whisper นะอันนี้คือเท่าที่ผมเข้าใจอ่ะ
มีใครสงสัยอะไรไหมครับ
เรื่องขายรถใช่ไหมจริงๆเรื่องขายรถอ่ะมันขายได้ตั้งแต่ประมูลครั้งแรก
ขายรถ
เดี๋ยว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 ฟังฟังฟัง
ตั้งแต่บิดไม่บินด้วยซ้ำ
ฟัง แป๊บแป๊บแป๊บ
ใช่ไหมที่พูดพูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหม ขายแก๊งแรก ขายแก๊งแรกอะเท่าที่ผมจำได้อะน่าจะเป็นสาวบางโพมาขาย เพราะว่าน้องบอกว่าน้องจะเอาไปจ่ายหนี้
ไอ้รถกบอะไรคันใหญ่ๆใช่ไหมคันนั้นนะไม่เห็นในเมืองเลยพี่ก็ถามน้องเหมือนกัน
แล้วก็คนต่อไปน่าจะเป็นเอนโซนั่นแหละอัลฟา ที่มาขาย
ทุกเรื่องไปประเด็นได้หมด
เรื่องกรณียกสล็อตเนี่ยคือไม่เกี่ยวกับการที่ขายคืนสภาถูกไหมครับแก๊งกับแก๊งคือต้องยกสล็อตเท่านั้นใช่ไหมครับถ้าแก๊งมาขายคืนสภาคือไม่ต้องไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องยกสล็อตถูกไหมครับ
คือถ้าจะขายราคาเราขายที่แอดมิน
ใช่ครับ
รับจบ
อ่ะใช่แอดมินครับอ่ะขายแอดมิน
ถ้าจะจะย้ายแบบว่า มีแก๊งหนึ่งที่จะโยนรถไปที่อีกแก๊งที่สองทั้งทั้งสล็อตอ่ะอันนั้นคือเรียกว่าขายสล็อตอันนี้คือเขาขายหลายคัน จริงๆที่ขายไปอะมีอัลฟามีโนมันนี่เจ็ดเจ็ดก็เคยมาถามพี่โรเชียก็เคยมาถามที่จะขายเพราะตอนนั้นสายฟ้าจะมาขายรถ ไอ้รถอะไรนะ อี เค ไนน์ ของสายฟ้า
อ่าตัวคันนี้
มีอัลฟามาขายสอบมีแก๊งไหนอีกนะอีกสองแก๊งอ่ะ
ขอดู
ขอดูชีทหน่อยร้อยแปด
ร้อยแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ร้อยแปดช็อปเหรอ
สาวบางโพอัลฟามันมันมันน่าจะมีอีกแหละแต่ผมได้ละ
ดูชีทแป๊บ
โนมันนี่
โนมันนี่หลังสิ
แต่การขายอ่ะมันจะไม่ได้จำนวนที่เต็มนะมันจะโดนหัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะได้คืนแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ก็เยอะอยู่นะ
อ่า
แต่มันขายฟอร์ดสิบล้านไง
โอเคครับงั้น คุยคุยเสร็จเดี๋ยวผมขอคุยต่อส่วนส่วนตัวนะ
จริงๆมีมาถามอีกเยอะนะที่ยังไม่ได้มาขายอ่ะก่อนหน้านี้อีกสองอาทิตย์ก็ก็มีมาถาม
พี่พี่พี่เปานะไม่เราเราอ่ะควรถามนายกเลยว่าว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะแก๊งแก๊งเล็กมันจะมันที่มันอยากประมูลอ่ะ
สิ่งที่ผมคิดอ่ะพี่ตอสมันง่ายๆเลยเว้ยสมมติพี่พี่จะขายรถคันหนึ่งสมมติพี่ถือรถรถ A อยู่คันหนึ่งพอพี่ขายไปก่อนวันประมูลเนี่ยไอ้รถ A คันนั้นมันควรจะอยู่ในรถประมูลด้วย มันจะทับมันจะเบียดสิทธิ์คนอื่นไหมพี่
อ่าอ่าเข้าใจก็นั่นแหละก็นั่นแหละที่พี่อยากอยากจะอยากจะถาม
ใช่ใช่
ให้เขาคุยให้จบก่อน
เขา
ค่อยค่อยคุยกับเขา
ได้ได้ได้พี่
อืมเพราะว่าอ่ะสมมติพี่ถือมาสามร้อยล้านแต่แก๊งใหญ่อ่ะแม่งถือมาห้าร้อยล้านเพราะว่ามัน
ไม่ไม่
มันหาเงินมันหาเงินได้มาเยอะไงมากกว่าเราอ่ะอย่างเงี้ยแต่เราอยากมีสามร้อยล้านเออเราอยากเข้าประมูลด้วยอย่างเงี้ย
พิมพ์ ว่าเรื่องเรื่องเงินอ่ะมันไม่เกี่ยวเลยเว้ยว่าว่าแบบว่าได้คืนแค่หกสิบอะไรเงี้ยมันมันไม่เกี่ยวคน
ใช่มันมันไม่เสียดายหรอกถ้ามันอยากได้คันใหม่อ่ะ
พี่
ใช่ใช่
มันขายเพราะรถมันกาก
คือคืนฟรีเอาสล็อตยังเอาเลยถูกปะล่ะ
ใช่ใช่ครับพี่
เออเรื่องเงินสี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรไม่เกี่ยว
คือไปฟรีเพื่อประมูลใหม่มันยังเอาเลยเชื่อดิ
เออ
อืมผมผมก็เลยคิดว่ามันสมสมมติว่าแก๊งแก๊งแบบแก๊งเล็กอ่ะอยากเข้าประมูลอ่ะถือมาสามร้อยล้านแก๊งใหญ่ได้ไปแล้วอย่างละคันเหลือห้าคันอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูอยากจะได้ไอ้สัตว์ไอ้แก๊งใหญ่ได้อีกแล้ว
ก็เนี่ยแหละถึงบอกไงว่าแก๊งเล็กอาจจะงอมเอาถึงพี่ถึงบอก
ถ้าขายมันต้องขายยกสล็อตจริงๆมันขายแบบเป็นคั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 นแบบเนี้ยไม่ได้อ่ะ
เออให้เขาคุยให้เสร็จก่อนไง
ก็ได้ไง
เขาเข้าใจไหม
ได้ ได้ได้พี่
คือรถติดแก๊งมันมันจะไม่ต้องมีขายเลยเว้ยขายขึ้นได้แต่ขายแบบพร้อมสล็อตไปเลยอ่ะ
รถ
ทั้งหมดไปเลย
รถติดแก๊งแล้วคนติดหีได้ไหม
โดนหักไปเลยทีเดียวทั้งหมดอ่ะ
จะตัดได้สัตว์
พร้อมสล็อตถ้าคุณอยากประมูลใหม่หมดทุกคันอ่ะ
อืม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 
สำหรับผมคิดนะ เพราะว่าเนี่ยอย่างอย่างหมึกหมึกเข้าเข้าประมูลมีเงินพันพัน M ผมมีสามร้อย M อ่าผมมีห้าร้อยพี่ปามีสามร้อย
อืม
แต่หมึกอะลดลดลดเต็มสล็อตแล้วนะพี่
อืม
แต่ผมมาขาดหนึ่งพี่เปาขาดสองเนาะ
อืมมันเหลี่ยมได้
อ่าใช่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 
ก็เหลี่ยมไปเหลี่ยม
หมึกก็แค่หมึกก็แค่ขายสองคัน
โอนสิทธิ์มาเออ
ใช่อย่างน้อยอย่างน้อยหมึกมีพัน M อะหมึกขายรถไปสองคันอะหมึกไม่อยากได้คันเนี้ย
ใช่ใช่
หมึกก็ยังประมูลใหม่ได้สองคันแล้วคันที่จะมาตกถึงผมแล้วถึงพี่อะ
ใช่
ก็ใช่ไงก็เราไม่รู้ไม่รู้
โดนก็โดนโดนผมเบียดไปหมดแล้วไง
อืม
ใช่ แล้วประมูลมันไม่ได้แบบ
แล้ว
ไม่ได้มาทุกเดือนด้วย
อ่าอ่าใช่ใช่มันก็มันมันก็งงอยู่ดีมันมันควรถาม
มันต้องให้ balance เว้ย
เขา ถามเขาก็ได้พี่
ได้ครับ
อย่างน้อยแบบขายขายคันไหนไปคันนั้นมันควรจะกลับเข้าไปอยู่ในประมูลในวันนี้ด้วยอ่ะเพื่อมันไม่ไม่ไม่ให้เบียดสิทธิ์คนอื่นเขา
ไดมอนเฮดไม่ผิดครับ
แต่สุดท้ายมันก็มันก็
ไดมอนเฮดไม่ผิดแต่ว่าเราเรากำลัง
ควร เหลือรถกาก เขาก็รู้แล้วว่า
คุยหาทางออกให้มัน
ขยรถมันกากอะ
ให้มันไอ้นี่ให้มันภาพรวมเข้าใจยังให้มันภาพรวม
ตะกี้ผมไปฟังพี่โดพูดมาเขาบอกว่าพี่รับรู้แล้วตอนที่อัลฟามันจะมาขายรถหรืออะไร เพราะตอนนั้นพี่เป็นคนก็เป็นคนกล่อม
กูนึกไม่ถึงหรอกเว้ยกูนึกไม่กูนึกไม่ถึงหรอก
เขา
จริง ๆ มันไม่อยู่ในหัวกูเลย
เออก็เข้าใจอยู่
ไม่ตามจริงอะกูคิดมาตลอดนะว่าแบบการขายรถประมูลอะคือขายขายคือขายยกสล็อตเว้ยเข้าใจปะคือมันยังอยู่ในสล็อต
อืม
คือมันติดกับสล็อตแล้วอะก็คือต้องอยู่กับสล็อตเลย ไม่ไม่เกี่ยวกับขายคืน
อืม
ขายคืน
เขาบอกว่า
เขาก็บอกเหมือนกันว่าถ้าขายขายรถประมูลจะเป็นจะเป็นนับนับจะเป็นแบบรถรถสล็อตได้ยังไง
คือเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับสภาไงพี่มันมันมันเป็นการขายตรงกับแอดมินอะผมก็ไม่รู้ว่าคือเรื่องสล็อตเรื่องแก๊งไม่เกี่ยวกับสภาถูกไหมแต่อันนี้เขาบอกว่ามันมันมันไม่ใช่การที่ของสภาคือสภาไม่ได้มีไอ้นี่กับตรงนี้ คือมันเป็นการขายคืนแอดมิน
ไม่ไม่งั้นมันมันไม่ใช่รถติดสล็อตแล้ว
แต่อันนี้อันนี้ผมก็ก็จริงนะพี่
พี่โดดูอะพี่
ไม่ผมว่าต่อให้ไหมเนี่ยมันก็ต้องออกกฎอะไรให้มันชัดเจนอ่ะไม่งั้นมัน trade
ไม่ต้องมาคุยตรงนี้เลยนะครับ
นะ
เขาเรียกไปแล้ว
โอเคปะ
ลงมาหมด
แต่มันเพิ่งมามีตรงที่แบบเขาเรียกอะไรมีผลที่
กูก็งงว่ะ
รอบรอบนี้ที่แบบว่ารถมันอันนี้ด้วยไง แล้วรถที่ขายของพวกผมมันก็ถูกด้วย
อืม
มันก็เลยอาจจะดูแบบ อืม
ก็ฟอร์ดนั่นแหละ
อธิบาย
ฟอร์ดฟอร์ดสิบล้านนั่นแหละแต่มัน
ที่ โดนเนาะเรื่องแก๊งเล็ก จะพูดให้ฟังแล้วกันเรื่องของแก๊งเล็กอะถามจริงๆ ถ้าเรา
ไอจิอยู่ป่ะไอจิไอจิดูอยู่ป่ะไอจิ
ที่มีรถประมูลอยู่แล้วเนี่ย
ไอจิมึงดูกูอยู่ป่ะ
แล้วรอบหน้ามันเปิดประมูลให้เข้าได้แค่คนที่มีสองคัน แต่มอนเนสจะขายรถทั้งแก๊งเพื่อไปประมูลสองคันไหม
ถ้ารถไม่ดีอยู่แล้วคงไม่ครับ อันนี้ผมตอบได้เลย
ถ้ารถไม่ดีล่ะ
เพื่อเหลือแค่สองคัน
จริงๆผมจะบอกว่าไอ้ส่วนรถดีอะผมไม่ได้ติดเลยนะ ถ้าถ้าถ้ามาถ้ามาตามนัดที่ผมนัดไว้อะมาทำรถอะผมมีไหมครั้งไหนที่ผมไม่มาทำมีแต่นัดแล้วไม่ยอมมาทำกันเองอันนี้ผมพูดเลยนะ
ใช่
ของเราอ่ะมันไม่ได้มีแค่ประมูลใหญ่นะ มันมีประมูลเล็กด้วย
ครับ
อืม
ไม่ทำไม เจ เค คนออกเยอะวะเขาไปไหนกันเนี่ย
ต้องถามว่าเขาคาใจอะไรตรงไหนกับ ส่วนตรงนี้หรือเปล่าเพราะมันมีปัญหาแค่ครั้งนี้ถูกไหมครับตั้มใช่ปะที่เองบอก
กูงงแล้วแชทกูงงแตกเลย กูงงตักตักตักเขาสวนเติงเติงเติง แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอฟังก่อนนะ กูงงตักตัก
ผมว่าเราพูดกับพี่โดเองก็ได้พี่เพราะว่าไม่ต้องให้ไดมอนด์เฮดอยู่หรอกจริงมันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยเรื่องเนี้ย
อืม
เพราะเราเราถามถาม เกี่ยวไดมอนด์เฮดให้ไดมอนด์เฮดกลับเลยก็ได้พี่ คุยพี่โดเองดีกว่า
เราต้องมองภาพรวมแก๊งด้วยเราต้องมองภาพรวมเมืองด้วยแชทอย่าลืมนะ ต้องใจเย็นๆแบบพยายามมองมุมกว้างอะครับ
อย่างสาวบางโพอ่ะเราจำได้ไหมที่จะต้องขายอ่ะเพราะตอนนั้นอ่ะน้องจะยุบแก๊ง
มันมีคันเดียวใช่ป่ะ มันมีคันเดียวไงใช่ป่ะ
เพราะน้องเป็นหนี้
ใช่ใช่ใช่มีคันเดียว
เออ เอส บี พี
รถกบคันเดียว
พูดไปเลยพี่เป็นผู้ใหญ่ห่วย มึงเลิกพูดนะไอ้พูดพี่พี่เปาพูดไปเลยพี่มันพี่เป็นผู้ใหญ่อ่ะ กูขอร้องเถอะวะ มันหลายเทื่อละไอ้เขาผู้ใหญ่เนี่ย อีกผาย สุดท้ายนะ ตอนแรกกูก็เชื่อพวกมึงอ่ะพี่เปาพูดไปเลยโดนลำไอ้สัตว์ ห่วยกูไม่เชื่อพวกมึงแล้ว หมาทุกงานไอ้เหี้ย กูไม่ยุ่งแล้วเขาพูดไปเลยพี่เป็นผู้ใหญ่อ่ะกูไม่ยุ่งแล้วไอ้สัตว์ ห่วยหมามากี่เทื่อละบักฮา
มี
พี่เปาเขามีวุฒิภาวะพอครับแชทคำเนี้ย
หรือเปล่า
กูก็ขอเถอะ ไอ้วุฒิภาวะพอเนี่ยกูขอเถอะกูโดนตลอด
คือ คืออยากจะถามไม่เฉยครับไอ้เรื่อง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 รถอะครับ
ครับ
ที่ถ้าขายถ้าสมมุติว่า
ห่วยวุฒิภาวะอีกแล้ว
เราไม่เราไม่รู้หรอกว่าดีไม่ดีอะถ้ามันมันไม่เกี่ยวหรอกว่าดีไม่ดีอะถ้าสมมุติว่าผมไม่ชอบโมเดลเนี้ยมันมัน
พี่เป็นผู้ใหญ่โดนลำตลอด
ยอมยอมขายทิ้งสักคันหนึ่งอะ เพื่อจะได้สิทธิ์ใหม่อย่างเงี้ยแล้วคนที่เขาเข้าไปประมูลอย่างเงี้ยเขาถือไปสี่ร้อยสามสี่ร้อยอะ อย่างน้อยผมถือไปสามร้อยผมขายคันนี้ทิ้งไปได้อย่างน้อยก็ได้กลับมาคืน อาจจะไม่มากอะก็เกือบครึ่งหนึ่งถูกไหมครับพี่เมืด
ครับ
อ่าอ่าแล้วผมก็ได้มีเงินเข้าประมูลเพิ่มอย่างเงี้ย เพื่อเอาคันใหม่อย่างเงี้ย และไอ้คนที่มันรอรอสิทธิ์สิทธิ์ตรงนั้นอยู่อ่ะเขาจะเขาจะเสียสิทธิ์ตรงนั้นไปไหมครับ
หมายถึงแก๊งแบบไหนล่ะ ถ้าเราหมายถึงแก๊งที่เล็กกว่าเรา
อ่าใช่ครับ
เขามีประมูลเล็ก
มีประมูลประมูลเล็กด้วยถูกไหมครับ
ครับ
กูก็ไม่เข้าใจหรอกนะอันเนี้ย
ไอ้พี่มืดคือสิ่งที่พี่ตอนจะเสียมันมันประมาณว่าแป๊บนึงก็ได้พี่ตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดเสริมให้นิดนึง
แล้ว แล้วแล้วประ แล้วประมูล แล้วประมูล
คือไอ้เนี่ยพี่แบบสมมติไอ้อย่างอย่างสมมติผมผมขายรถก่อนที่จะเข้าประมูลใช่ไหม ไอ้รถคันที่ผมขายไปอะมันควรจะอยู่ในประมูลวันนี้ด้วยอะพี่ไม่งั้นมันจะไปเบียดสิทธิ์คนอื่นเขาอะพอเข้าใจไหมพี่
อ่ะกูก็งงๆว่ะ
แต่ว่าคือเขาไม่ควรที่จะรอประมูลเลยเขาควรจะแบบวันนี้เขาควรประมูลได้เพราะเพราะมันก็มีสิทธิ์ของเขาอยู่เหมือนกันนะพี่
อืม
ใช่ใช่ประมาณนี้ครับที่ที่แบบที่พี่ตอนจะสื่ออะว่าแบบ เออคันคันที่มันขายไปอะคันนั้นอะที่ที่ที่เขาขายไปอะมันควรจะเข้ามาอยู่ในประมูลวันนี้ด้วย
อ่า
ด้วยรถอะทุกคนมีมีสิทธิ์ซื้อเท่าเดิมแล้วก็ไม่โดนเบียดสิทธิ์กันด้วย
แต่พี่ว่าเรื่องตรงเนี้ย เรารู้กันอยู่แล้วนะว่ามันขาย โดนหักสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เข้าใจครับพี่แต่ผมว่าเรื่องเงินอ่ะมันเรื่องเงินอ่ะผมว่ามันมันไม่เกี่ยวหรอกพี่มืดเพราะว่า
ถูกปะ
คือถ้าจะเอาไอ้โมเดลใหม่อ่ะเพื่อไม่ให้ไอ้ไอ้คันที่เราขายทิ้งไปอะคือแน่นอนขายไปหนึ่งไม่ชอบรถสองรถกาก
อืม
คือเขาไม่ได้คิดเรื่องเงินที่ที่เสียไปตรงนั้นหรอกพี่
แล้วเราหมายถึงแก๊งไหนที่เสียสิทธิ์ล่ะ เราลองยกตัวอย่างดูสิ
แต่ผมแค่แบบว่ารู้สึกว่ามันแบบแปลกๆเฉยๆพี่
แต่ว่ามันมันมีมานานแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าพูดถึงมุมุมหนึ่งมันมีมามันมันไม่ใช่แบบว่าเพิ่งมีมาคันสองคันนี้นะ
อันอันอันนั้นเข้าใจแล้วมันอันนั้นเขาเรียกว่ารถติดสล็อตใช่ปะอย่างนั้นอะ
มันมีมาหลายคันแล้วหรือเปล่า ก็ก็ใช่หรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่ามันมีมานานแล้วไงที่ผมพูดถึง
คำว่ารถติดแก๊งมัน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 ไม่ควรจะขายได้ป่ะพี่หรือว่าไง
โอ้ย
พี่ตอนพูดเลยก็ได้พี่เท่านี้ดีกว่า ใจ
เดี๋ยวลามมันอีก
แล้วสมมุติว่าถ้ารอบหน้าเปิดประมูลเล็ก
กูไม่พูดนะถึงแม้กูกูกูจะเป็นผู้ใหญ่อ่ะ
พี่ถามหน่อย
ครับพี่
กูจะเป็นผู้ใหญ่แต่กูก็ไม่พูดนะ
เข้าได้ทั้งหมดแค่สามคันรถคนที่ไม่เกินสามคันแต่รถสล็อตเรามีห้าคันอ่ะ เราจะขาย ห้าเพื่อเอาแค่สามคันไหม
วนละ
ประมูลเล็กข้อจำกัดมันเยอะกว่านี้พี่มืด
อืมข้อจำกัดมันเยอะครับ
มันมันมัน
ก็ทำไว้เพื่อแก๊งที่เล็กเลยถูกไหมครับพี่
มันมันได้มันได้คันเดียวด้วยมันมันใส่ได้คันมันจะมีรอบรอบที่แบบเล็ก
ใช่ครับ แล้วมันประมูลได้แค่คันเดียวอะเราจะเอาห้าไปแลกหนึ่งอย่างนี้ไหมอ่ะ
มากๆเขาจะได้คันเดียว
ก็อันนี้ที่พี่สื่อก็หมายถึงว่าที่เขาพูดว่าแก๊งเล็กจะเสียผลประโยชน์อะไรพวกนี้ถูกถูกไหมพี่
ใช่ครับ
เพราะเพราะฉะนั้นก็คือแก๊งเล็กก็ไม่ได้ตัดโอกาสเขาเขาก็มีเขาก็มีกลุ่มของเขาเขาก็มีประมูลแยกของเขาที่สามารถ
ใช่
ก็ตอนประมูลครั้งที่สามไง คือการประมูลเล็ก
ครับ กูงงละ
ก็คือถ้าบอกว่าแก๊งเล็กคือมันมันก็ก็ต้องรอประมูลแล้วอย่างเดียวเหรอพี่
อ้าวสวน
ว่าอันนี้มาประประมูลอันนี้มาเขาก็โดนเบียดสิทธิ์อะ
สวน งึด ลดลบงึด
ตอนที่ที่แก๊งนึงขายเข้าไปมันก็คันนั้นมันก็ไม่ได้เข้ามาในประมูลมันเนี่ย
โอเคอ่ะ มันละ พี่เป็นพี่เป็นผู้ใหญ่ แต่พี่ไม่พูด
ไม่ได้ขับมา
สุดตีน
ไม่เข้าใจคำถาม
ไปขึ้นรถรถรถ
พี่เผาลองอธิบาย
อ่ะผมผมผมก็คิดว่าไอ้เข้าใจนะที่พี่มืดที่พี่มืดบอกอะว่าแก๊งเล็กๆมันมีประมูลเล็กอะแต่สุดท้ายแล้วอะไอ้พวกแก๊งเล็กๆผมก็คิดว่ามันก็อยากเข้าประมูลอันอันใหญ่อะใช่ครับมันมันมีรถให้เลือกเยอะอะ
เขาก็ต้องสู้หรือเปล่าพี่เพราะว่าผลประโยชน์มันก็เข้าเข้าสภาเข้านี่เมืองด้วยหรือเปล่าครับถ้างั้น
เอามาคุยกันเถอะไอ้เหี้ยมันแค่กูช่วยยังไงอีกล่ะ
ผมก็ตอนผมขายสมมุติถ้ารอบหน้ากับกับกันรอบหน้า ผมก็คงไม่เอา บี เอ็ม หรือผมก็คงไม่เอาพวก N อะไรไปขายหรอก มันโดนหักนะพี่ ผมผมพูดถูกไหม
ประมูลมาสี่ร้อยเราเหลือสองร้อยเราคุ้มปะล่ะเราเช่า
แต่ แต่รอบนี้มัน
ถเฉยๆ
ผมก็คงไม่ทำอยู่แล้วอะ
มันก็ฟอร์ดมันก็ทำได้ว่ามันถูก
ไม่ได้ซื้ออ่ะเหมือนเป็นการเช่าอ่ะ
ถูกปะล่ะ
มันมันไม่ถูกกับประมูลรอบเล็กรอบใหญ่อะพี่มันคือรอบนี้อะ
ไม่ถึงฟอร์ดฟอร์ดมันก็ไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่ไงเพราะมันราคามันเบาไง
รอบนี้จริงๆเสียดายมันเขาเขาได้มาถูกพี่เขาได้มา
ก็ใช่ไงก็เท่าไหร่ก็เท่ากันแต่ถ้า บี เอ็ม
เดียวเอง
ถ้า บี เอ็ม เขาไม่เสียหรอกถ้าถ้าสมมติว่าเออเออ บี เอ็ม พวกอะไรพวกนี้เขาไม่เอา
ตัวหนึ่งนะลดลบ
ไอ้หมึกไอไอไอเราประมูลเท่าไหร่วะ
สิบเจ็ด
ก็ใช่ไงมันสิบ เอ็ม เหมือนได้ฟรีไง
ขายคือได้เท่าไหร่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็ขายคืนได้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เท่าไหร่อะเจ็ดเจ็ดสิบแปดเก้าประมาณเจ็ดแปดล้านอะ
ได้มาถูกก็สิทธิ์ที่เขาได้มาหมึกร้องอะไรโอเค
ตี
ตีกันละ
แปดสิบกว่าล้าน
ก็แย่พี่ร้อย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 นิดนิดร้อยนิดจี๊บอะจี๊บจี๊บประมูลแข่งกับผมนี่แหละ
เออใช่ไหมไม่แต่ถ้าแต่ถ้าเอาจริงอะ
คันเดียวแล้วเก็บไว้ไว้เพราะเอ็มยังใช้ได้
ปัญหาเรื่องนี้อาจจะเป็นเพราะเพจจะส้นตีน
เราก็มีโอกาส
ไอ้เราจบมาเท่าไหร่วะพี่หมึกเกมปะ
สิบเจ็ดล้าน
สิบเจ็ด
ล้านเออ
ก็ได้ถูกอะได้น้อย
บี เอ็ม สี่สิบกว่าล้าน
เอาไม่รู้แต่แต่สำหรับผมถ้าอยากได้รถใหม่ก็ไม่ไม่ได้เสียอะไรแต่แบบรู้สึกเสียดายไปเฉยผมแดง
ไม่ไม่ไม่ถ้า อาร์ เอ็กซ์ อะไอ้เราถ้าเราขายทิ้งมันไม่เท่าไหร่แล้วเว้ย
คุยรอบนี้ดูแล้วมันไม่มีประโยชน์ว่ะ มีคุยคุยไปมันก็เอา
เพราะว่าคุยกับพี่โด
ตรงๆนะ
ให้เขาปรับรถให้เราดีกว่าสองคันนั้นนะพี่
คุยให้มันก็มันก็เท่านั้นแหละ
มันดีขึ้นดีกว่า
ใช่ใช่ปรับให้มันให้มันเหมือนรถ
คุย
โอเคครับ
พรมแดงทั่วไปจะดีกว่า
มันเท่านั้นแหละมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เท่าที่คิดดู
นัดทำได้ไหมคือไอ้ไอเซเว่นกับ
โตตอบให้เขาเข้าใจหน่อยปะ
ไม่มีประโยชน์แล้วครับไม่มีประโยชน์แล้วครับ คุยไปมีแต่เสียกับเสีย
มัน
ใช่ใช่มึงคิดเหมือนกูว่ามันจบไปแล้ว
เกี่ยวกับอันนี้เนอะ ทางประเทศเนาะแต่ว่า
ตอบส่วนไหน
สภาพี่โดนหมดเลย ตอบให้เขาเข้าใจหน่อยนะเดี๋ยวพี่มา
ไอ้เบารถ
เมื่อกี้หมึกถามเลยนะทีนึง
คุยไปก็ทะเลาะกันตาย
ไม่ผมจะถามเกี่ยวกับเรื่องนัดทำรถเฉยๆพี่ไอจี๊ปกับไอเซเว่น
คุยไปก็ทะเลาะกันตายเปล่า
ทำ
จริงๆปรับ
ทุกคัน
ทำทำได้ไหมทำได้มันมาทำมาทำแต่
ไม่ก็ก็พี่โดก็บอกให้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 นัดได้ไงพี่ผมก็จะจะนัดไว้เพราะของเรามันมันแย่กันสองคันนั้นนะมันขับไม่ได้
ต้องทำทุกคันนะ
เอาเอาเรื่องนี้ก่อนน้องอันนั้นค่อยค่อยคุยเถอะไอ้เรื่องปรับ
ปรับมันปรับได้แหละ
เออมันต้องปรับทุกแก๊ง
ทั้งหมดเพราะว่าปรับแค่สองคันไม่ได้หรอก
อืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องเรื่องนั้นพี่พี่เปาบอกว่าแบบไม่ต้องไม่ต้องคุยก็ได้
อ่าโด คือ
พี่จะคุยก็ได้พี่
ตอนติดเรื่องไหนมาพี่ช่วย
พี่พี่ พี่พี่อยากอยากถามว่าสมมุติว่า
อ่า
อ่า สมมุติว่าพี่ประมูลคันคันนี้มาถูกไหมคันเก่าของพี่แบบมันไม่เกินสิบมันไม่เกินเอ้ย อาร์ เอ็กซ์ เราเท่าไหร่นะ
สิบเจ็ดเองพี่
อ่ะ
สิบเจ็ดล้านเงินแดงด้วย
เอาช่างมันอันอันอย่างจิ๊บอย่างเงี้ยพี่ไม่อยากได้แล้วอย่างเงี้ยพี่ก็แค่ขายถูกไหม
ใช่ครับ
ขายแล้วประมูลใหม่
อืม
แต่รถจิ๊บก็ไม่สามารถเอาเอาเอามาประมูลได้อีกถูกไหมมันไม่มันก็ไม่ได้อยู่ในงานถูกไหม
ใช่ครับ ใช่
โอเคนั่นแหละได้ได้รอบหน้าเราก็ทำแค่นั้นเองหมึกไม่เป็นไรน้อง
ได้ได้พี่
อันนี้อันอันอันนี้ก็คือรถติดสล็อตถูกไหมโด
ใช่ครับมันเป็นรถแก๊งไม่ใช่รถกิจกรรมที่ได้ไปนะอันนั้นไม่นับ
อืม
เสร็จยังไงตัวเอง
ได้ครับพี่โดก็เข้าเข้าใจฝั่งไอจีบีเข้าใจกันแล้วพี่
โอเคครับปะ
นี่ประโยชน์หรอก
ไอ้ไอ้นี่นัด
โหโดครับนั้นน่าจะกระจ่างอะเนาะไม่มีอะไรแล้วใช่ปะ
จริงๆเดี๋ยวว่ากันก็ได้เรื่องเนี้ยเพราะว่าสุดท้ายมันต้องทำทั้งหมด
มันมันมันดูยิ่งพูดมันดูเหมือนว่า
ยิ่งเสียยิ่งเสีย
มันมันเหมือนแก๊งเรามีปัญหาอยู่แก๊งเดียวอ่ะ
ถูกถูก
ผมเลยไม่อยากพูดอะไรเยอะ